สุดยอด ผู้บอกว่าทั้งหมด
การต่างๆนะครับ เรื่องที่จะป้องกันตัวเองนะครับ ให้ขอบคุณนะครับ ที่จะ นำความรู้นะครับ มาประสิทธิ์ประสาทให้กับนักเรียนครับผม
นานมา แต่ หลังๆมาแล้ว เหตุการณ์ที่ไม่คาดไม่คิดก็เกิดขึ้น
นำความรู้เข้ามาเผยแผ่ให้กับน้องนะครับรวมทั้งคณะครูได้นำไปใช้จำขึ้นใจ1 2 3 4จะต้องทำอะไรบ้างนะครับรวมทั้งคุณครูนะครับว่าสิ่งที่ไหน ที่จะไปแนะนำต่อมาขยายผลต่อนะครับ ACTIVE SOOTER คืออะไร
ที่ยิงรถถัง นะครับ แล้วหลบเข้าไปอยู่ในชั้นใต้ดินของห้างสรรพสินค้าที่โคราช อันนี้สมมติเหตุการณ์นะ
โรงเรียนพระนั่งดินครับตำบลเวียงครับหน้าธกสครับ การต่อสู้จริงๆเจ้าที่นะครับเจ้าที่ตำรวจจึงต้องใช้การมาตรการในการตอบโต้ป้องกันกระสุน นะครับซึ่งหนักมากนะครับ สาธารณภัย รถดับกู้ชีพ ยังจะมีพรรคพวกอยู่หรือไม่นะครับก็ต้องพาเด็กๆออกจากจุดที่เกิดเหตุก่อนนะครับโดยกำหนดจุดปลอดภัย นะครับ ก็เป็นการปฏิบัติตามมาตรการที่ตำรวจได้ทำมาตรการ ซึ่งขณะนี้ พนักงานสอบสวนนะครับร้อยเวรสองร้อยเวร
Active Shooter คือ
ใครบ้างแขนหักขาหักเราไม่ดีแล้วนะ
การป้องกันเหตุนะครับโดยการที่เกี่ยวกับคล้ายๆเหตุการณ์หนองบัวลำพูที่ผ่านมานะครับ
เพราะคนเรานั้นคนที่ได้บาดเจ็บก็อยู่ที่บนรถ นะครับเดี๋ยวเราจะสรุปสถานการณ์นะครับสรุปสถานการณ์
อันเนี้ย พูดถึงประโยชน์เนี่ย สำหรับที่ท่านมาวันนี้กับทางนักเรียนได้รับวันนี้ครับมากน้อยขนาดไหนครับแล้วก็จะเอาไปใช้ในด้านใดต่อครับ
ประเมินนะครับว่าเด็กๆคนเรานั้นหนีซ่อน เป็นยังไงบ้างนะครับคนร้ายเข้าไปถึงตัวพวกเราไหม
ครับประโยชน์นี่มากมายมหาศาลเพราะว่าเด็กจะได้
ใครได้บีบไข่คนร้ายบ้างเนี่ย
ฝึกในการเอาตัวรอดในสถานการณ์ฉุกเฉินถ้าหากว่าได้เกิดขึ้นจริง เพราะว่าถ้าไม่ฝึกเนี่ยเด็กก็เหมือนกับว่าไม่ได้เคยว่าเหตุการณ์จะอะไรจะเกิดขึ้นพอมันเกิดขึ้นจริงก็จะเอาตัวรอดไม่ได้ ถ้าเราฝึกเอาตัวรอดอย่างนี้ได้แล้วก็ ในสถานการณ์จริงเขาก็จะได้ไปใช้ในสถานการณ์จริงและเอาตัวรอดได้ แล้วก็การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันหรือในชีวิตของเด็กๆเนี่ยเขาก็จะได้ไปเผยแพร่ให้ทางผู้ปกครอง ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะครับผมเพราะว่า แล้วก็อยากจะให้ขยายไปทุกๆโรงเรียนได้ก็จะยิ่งดีนะครับผม
ได้มีความรู้ว่าไง ถามไปขึ้นมาคือสติมาก่อนนะครับอย่ากรีดร้องอย่าไป ตกอกตกใจให้เรียกสติขึ้นมาก่อนครับ
ป.2 รู้ครับ แตรรถอยู่ตรงพวงมาลัยสมมติว่าเราจะเปิดออกมา จากข้างในโอ้โหง่ายมากทำไมง่าย